มาเร็ว เนี่ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงนี้
วันนี้มาปลูกมะระหวานค่ะ ปลูกมาแล้วสามแปลง เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกเพิ่มจะได้กินเยอะๆ
เนี่ย มีให้กินทุกวันเลยนะฮะ นี่เห็นไหม ขึ้นดีมากเลย
ปลูกแล้วสามแปลง
มา
มาต่อที่แปลงที่สี่ค่ะ
โอ้โห คนนี้ไวมาก นี่มาถึงปุ๊บขุดกล่องเลย
กงกรรู้งาน
โอเค ก่อน ก่อนดูป๊าป๋านะ ก่อนดูเดินมานี่มา มาป๊าป๋าสอน มานี่ มาตรงนี้มาตรงนี้
ไปเลือกหาป๊าป๊า
อ่า来这里来这里啊，这样子站好哦，这样子，然后这里这里，我们我们把土放到这里来啊，这里你看这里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 啊，OK，来拉过来，把土拉过来
แล้วถ้ามีจอบเพิ่มอีกไหมอ่ะ
啊，เอ้ยหนูไปเอาสิไปหนูไปเอาจอบไปสิ
โอเค
ตรงนั้นเลยลูก โอเค把它放好哈。
We planting chayote ก่อน
ฮะ
We planting chayote.
ฮะ
Remember yesterday?
ชาย
หายไปมา
ชายโยเท
หายไปไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยก่อนก่อนมะละหวาน
หายไปไหม
มันไปไหนอ่ะ
<laughs> เขาคงเข้าใจว่าผมกำลังขุดหาอะไร
อ๋อ
เอ๊ะสงสัย สงสัยไปตรงนี้แน่เลย ลองขุดตรงนี้ดูสิ ตรงเนี้ย เข้าไปตรงเนี้ย ลองขุดดิ เอาขุดเลยขุดเลยขุดเลยไปนี่เห็นไหม เขาเข้าใจว่าผมกำลังขุดหาอะไร กำลังหา <laughs> น่ารักเชียว <laughs> นี่แหละนะ เด็กไร้เดียงสาจริงๆ
เอาคุณเลยคุณเลยก่อนหาเลย
เอามี
อุ้ยป๊าป๊าเห็นตรงเนี้ยป๊าป๊าเห็นตรงเนี้ย เข้าไปตรงเนี้ย เข้าไปตรงเนี้ย ลองขุดตรงนี้ดูสิ ขุดตรงเนี้ย เร็ว
ไม่มีหรือก็มี
เฮ้ย อ๋อไม่มีเหรอ สงสัยไปตรงเนี้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เข้าไปตรงเนี้ย ขุดตรงนี้ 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 ขุดตรงนี้
โดนพ่อแกงแล้วหนึ่ง
มาแล้วเกิดอะไร
ไม่เลยอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ขึ้น
ป๊าป๊าเล่าให้ฟัง เขาเข้าใจว่าป๊าป๊ากำลังขุดหาอะไรบางบางอย่าง แล้วเขาขุดแล้วเขาไม่มีแล้วถามว่าไปไหนอ่ะ
อืม
อ๋อมีวิธีแล้ว เฮ้ยนี่ไง เจอแล้วตัวหนึ่ง เจอแล้วตัวหนึ่ง
อุ้ย
นี่ไง
ไส้เดือน
นี่ไง ไส้เดือนอ่ะ อ่ะให้ก่อนก่อนให้ก่อนก่อน แบมือสิ แบมือ แบมือ อ่ะป๊าป๊าให้
นี่เลย
อ่ะป๊าป๊าให้ อ้าวนี่ไง ขุดไส้เดือน นี่ก็เป็นตัวการันตีอีกตัวหนึ่งว่า เราไม่ใช้เคมีเลย มีไส้เดือน
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ
<laughs> ชอบไหม
เจ้า
อันนี้ไส้เดือน
เด่น
อันนี้ไส้เดือนนะลูก ถ้ามันใหญ่กว่านี้อีกก็ไส้ปี
ให้พี่หรอ
เออ ถ้าถ้าเล็กๆกว่านี้ไส้วันแล้วก็ไส้สัปดาห์
มั่วแล้ว
โอเคนะ
ใช่เหรอ ทำไมหนูเรียนไม่เคยพบกับไม่เคยได้ยินมา
<laughs> ก็แกล้งเขาหน่อย เขายังไม่รู้เรื่อง โอเค มา เอลี่ช่วยกัน
มาเดี๋ยวทำฝั่งนี้
อืม ตรงนี้นะ ระระยะ
ก่อนจะเอาไส้เดือนอีกไหมขุดต่อสิลูก keep digging
ตามตามตามระยะมาเลยลูก พอเปิดทางไว้ให้ อ่ะ อ่ะขุดมาเลย
อ๋อหนูขุดฝั่งนี้มาเหมือนฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะที่รักไส้เดือนภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ไส้เดือนภาษาจีน
你秋吗？
เอ้ย对对泥鳅แต่ไม่ลืมภาษาอังกฤษแล้วไส้เดือนเลย
蚯蚓吧？
เอ๊ะไม่ใช่หนีชิวหนีชิวนั่นมันตัวที่มันอยู่ในโคลน
泥鳅吧？
งั้นชิวหญิงไม่รู้
蚯蚓，蚯蚓。
<laughs> ลืม ภาษาอังกฤษแม่ก็ลืมแล้วไส้เดือนเรียกว่าอะไร
เอา
ไส้อะลำไส้เขาเรียกอะไรอะ
อย่าอย่าพูดเลยแบบมั่วแน่นอน
โคลอน มันไม่
แล้วเดือนมัมไงโคมัมไง
ไม่ มันไม่ถูกต้องแล้ว
มันก็มันก็ไม่ใช่อ่ะ
อ่ะก่อนอยากได้ไส้เดือนเพิ่มไหมครับขุดสิลูก
เนี่ยป๊าป๊ากำลังขุด
เนี่ยป๊ากับเจ๊เจ๊กำลังขุดหาไส้เดือนอ่ะเร็วเร็วเร็วขุดเร็ว
จะดูให้มีไส้เดือนไหม
โดนแกงแล้วหนึ่ง
กินนู่นนะกินนู่นนะ
อ่ะเก็บนู่นไม่ต้องเก็บมามามีเก็บไว้ให้ครับมามีเก็บไว้ให้มา
เก็บ
โอ้ยหนูต้องกลับบ้านไปเก็บนั่นน่ะ นี่เก็บไว้ข้างล่างก่อนก็ได้เขาไม่ไปไหนหรอกก่อนก่อนขุดเลยจะได้หาเยอะๆไง
เรียบร้อย
จะกินนะจะกิน
แน่มามีมามีถือให้ไหม
จะกินนะ
อ่ะเก็บในตะกร้านี่ก็ได้ <laughs> จะเก็บไหนอ่ะ
อ่ะนี่ไงนี่ไงเอาผักปุยลิง อ่ะก้อนเขาหนาวอ่ะห่อให้เขาก่อนเขาหนาว
อันนี้อันนี้เป็นผ้าห่มอ่ะเตียงเตียงให้เขาอ่ะเตียงอ่ะ
อ่ะผ้าห่มอ่ะผ้าห่มอ่ะ ใส่เข้าไป แล้วเราก็ห่อไว้ ห่อเสร็จปุ๊บไปเก็บในตะกร้าก่อนไปแล้วเดี๋ยวหาเพิ่มเอาไปเก็บเอาไปเก็บในตะกร้าไป โอเคไป สิบ สิบมือสิบไอ้ไม่ไม่ใช่สิบมือ
โอเค
สิบสิบนิ้วสัมผัสอ่ะมันจะเสริมสร้างระบบประสาทสิบ
อืม
ไอกาไอ
นิ้วเท้าสิบนิ้วมือให้เขาสัมผัสดิน
ไอนัว
เอาอีกใช่ไหม
อะไรใช่ไหมอ่ะก็ก็มาขุดเลย
เอาเอาอีกฮะก่อนก่อนต้อง
มาเดี๋ยวจะหาให้
มาหาเร็วมาหาเร็วต้องมาช่วยกันขุดเร็ว
ช่วยกันก่อนก่อนมาช่วยกันเร็ว เร็วถ้าเอาอีกก็ต้องช่วยกันลูก
อ๋อได้ดูอยู่
โอ้
ใช่ มันน่าจะมีเพิ่มอยู่มั้งเพราะเมื่อกี้ก็เจอไปตัวนึงนี่แถวฝั่งโน้น
เฮ้ย
โอเค อ่ะที่จริงเราจะเสร็จแล้วนะเนี่ย
หุยก่อนเจอแล้ว
โอ้ยเจเจ
ก่อนเร็วเจ
อันนี้
เจอแล้ว
เจเจอแล้วเจ
อัน
เจ
เจเจอ
นี้น่า
เจเจอแล้วไปดูสิ
แล้วไปเร็วไปเร็ว
อันนี้ก็ไส้เดือน
ไปดูสิ ไปดูสิ
ไม่น่าใช่ไส้ปีเพราะไส้ปีตัวยาวกว่านี้
โอ้โหเหยียบแปลงผักพ่อไปเลย
เห็นไหม
เอ๊ะกอนกอนได้เพิ่มแล้วตัวหนึ่งไหนโชว์โชว์
มังกรนี่ไงไส้เดือน
ขนมน่ะ
โชว์ให้
ฮะ ขนมน่ะ
เขาหนาวอ๋อ
อ๋อเขาจะนอนเขาหนาว
โอเคอ่ะอ่ะ
โอ้โหเด็กเขาเรียนรู้ตามสิ่งที่เราสอนเขาหนาวใช่ไหม
ขนมชี
อ๋อเขาหนาวสิอ่ะต้องห่อห่อห่อ
น่าอันนี้น่ารักไหม
ให้เขาอุ่นๆให้เขาอุ่น
มังกรไส้เดือนน่ารักไหม
ๆน่ารักไหม น่ารักไหม
ขนมชี
น่ารักเหมือนมังกรเลยเนาะ
น่ารัก
อืม
<laughs>
อื
อ่ะห่อไว้อ่ะห่อแล้วไปใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยวมาหาใหม่นะ
ม อืม
โอเคไป เอ่อไปฝั่งนู้นได้ไหมอย่าเหยียบแปลงพ่อได้ไหม
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ตามมามีมาเนี่ยฝั่งนี้
โอ้เป็นรูเลย
ไม่เอาจะเหยียบ
อ่ะเหยียบไปก่อน
โอนจงใจแล้วเนี่ย
จงใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อ่ะมาเก็บก่อนแล้วอ๋อนี่นี่เหยียบเพิ่ม
เดี๋ยวป้าป๋าต้องตีแล้วคนนี้ โอเค
ก่อนโดนดุที่เจ๊ไม่ช่วยนะ
แล้วเราก็เอาวัชพืชออก อ่า
ก่อนนี่ไงที่เจ๊เจอแล้วอันนี้น่าจะเป็น
เจอแล้ว
ไส้วันเพราะว่า
ไส้วันนะแสดงว่าตัวเล็กมาก
นี่ไงตัวแค่นี้เองไส้วัน นี่ไงไส้วัน <laughs>
ฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮัน
เดี๋ยวจะหาไส้ปีให้
อ๋อเอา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 โปยเล้งอีกหนาวใช่ไหมเขาหนาว
อ๋อเขาหนาวอ่ะเขาหนาวเหรอ
ฮันหนาว
อ๋อเขาหนาวต้องห่ออีกตัวหนึ่งอ่ะ
จะหาไส้ปีให้มังกร
อ่า อ่ะห่อไว้ห่อไว้ โอเค อ่ะทีนี้ไปใส่ตะกร้าอ่ะไปใส่ตะกร้าไปใส่ตะกร้า
ขุดหมดสวนนี่โปยเล้งหมดพอดี
โอเค ไปฝั่งนู้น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 
อันนี้ อาปาคะอันนี้ไส้วินาทีแน่ๆเลยอ่ะ
มามาหามาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้
อันนี้คือถนน อันนี้คือถนนนะโอเค
อ่าเก่งม
นั่น
อา
ากอ่ะ
นั่นโอ
ปาคะ
วางในตะกร้าเลย
เค
อาปาช่วยดูหน่อยได้ไหมอันนี้คืออะไรมันดูเหมือนไม่ใช่ไส้เดือนเลย
ครับ อ่ะวางเข้ามา
ได้เดือนแหละ ไม่เออไม่ใช่ลูกไม่เป็นไรเป็นไร
ไออีกตัวหนึ่งวางเข้ามาเลยครับเก็บเข้ามาให้เขานอนเลย
มันมีขาด้วยอ่ะ
อือฮึ
ฮันหนูหนู
อืมให้เขานอนก่อนครับ
โอเคเราจะปลูกแล้วนะลูกไม่เหยียบแล้วนะจ๊ะ
โอเค
อ่ะตามป๊าป๋าไปดูเลย
เก้าลูก ให้ชะกอนไปเล่นเลย
ไปเหยียบฝั่งนู้นแล้ว
อลีมา
เดี๋ยวฝั่งนู้นแทน
เฮ้ย เก้าลูกเก้าลูกอ่าเราจะเลือกวางเห็นไหมฝั่งนี้มันมียอดขึ้นฝั่งนี้รากจะออกระวังเฉียงเฉียงแบบนี้
มาแล้ว มัน
แล้วอ่ะแล้วแล้วดูนี่เอาดินกบอย่างนี้
อยู่ให้หน่อย อ๋อโอเค
อ่าแล้วเนี่ยอย่าให้โดนต้นมันนะคือให้รากมันเดินเข้าไปเอง
เอ้ยก่อน ไม่มาฝั่งนี้
โอเค อ่านี่อืม เดี๋ยวปาวางไงให้นะโอ้โหนั่นช่วยกันพูดเราพวงดินมันเหยียบเลย
มีหลาย มีหลายรูเลย
อันนี้มีเวยมีเวย
อ๋อมีรูเลยมีรูเลยมันก็ตั้งใจทำรูใช่ไหม
มีเวยมีเวย
โอ้โห
อ๋อช่วยทำรูให้เหรอ
อืม
ไม่จำเป็นก็ขุดเสร็จแล้ว
แหม ไปเร็วโอ้ย
ชกร อ่าเรียกหนูปลูกนะหนูปลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาชกรไปเอาหญ้าฟางมาคุมก่อนไป
โอเค ก่อน
ก่อนไปเอาหญ้าฟางไปเอาหญ้าฟางมาคุม
นี่หนูต้องขุดรูใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เอา
มา
ทำไมอ่ะ
อ๋อไปช่วยกันเอาไงต้องช่วยกันทำมาหากินไงใช่ไหม
อืม
ก็คือมะระหวานที่เราปลูกกับมันหนาวไงลูก มันหนาวเราเลยต้องต้องเอาหญ้าผ้าห่มไปคลุมให้เขาอ่ะโอเคไหม โอเคไปมาเร็ว มาเร็ว มามามาวิ่ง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 ใครไวกว่าวิ่ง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  นี่ไง
สนุกเลย
อ่า อันนี้ก่อนก่อนถือเอาไปให้เจเจนะ เอาไปให้เจเจนะอ่าถือไว้ถือไว้เอาไปให้เจเจไป เอาไปให้เจเจ
อ่ะสกอนไปเลย
โอเคโอ้ยประมาณนี้น่าจะพอแล้วล่ะ อืมประมาณนี้พอไป ไปเร็ววิ่ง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 ใครไวกว่าใครไวกว่าใครไวกว่าป๊าป๊าไวกว่าป๊าป๊าไปก่อนแล้วนะ มาเร็ว เก่งมากมา
ผู้ชนะอยู่นี่ต่างหากเพราะเขาไม่เคยไปไหนเลย
ชกรตามมา
ก่อนมาเร็ว
โอเค มาเร็วเก่งๆโอ้โหมาถึงนี่หายไป
โอ้ย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่านี่ก้อน เขาหนาวไง
เออ
เขาหนาว
ของกปูนี่น่ารักมาก
เออเขาหนาวเราก็เลยต้องคุมให้เขานี่เราคุมให้เขาไง
ป้าคุณเป็นแนวนอนใช่ไหม
อ่าแนวนอนเลยครับนี่เขาหนาวอ่ะ
ข้างนอกข้างหนาวเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่สบายอ่ะ
เออเขาหนาวอ่ะ ใช่เดี๋ยวเขาหนาวเขาไม่สบายเราต้องคุมให้เขาไง
แต่ต้องคุมทับเลยนะ
ก็เหมือนกองกรไงกองกรนอนป่าป๋าก็คุมผ้าห่มให้ใช่ไหม
อืม
อืมจะได้อุ่นๆไงโอเคชุดกองกรมาคุมไหม
ฮะ
คุมไหม
อืม
มาป่าป๋าสอนมามาเร็ว
ไปก่อนนะ
อ่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาถือไว้อ่ะมาโอเคกองกรช่วยกันคุมแล้วก็ให้หัวเขาโผล่มาด้วยนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวเขาหายใจไม่ออกนะโอเคเก่งๆ
ให้ป้าแม่
อืม
ที่นี่ให้ป้าไหม
อะไรนะ
ให้กับข้าที่ให้ป้าแม่
ใบไม้เหรอ
อ้าวให้ไหนต่อ
อ๋อใช่ใช่ใช่อยู่บนโต๊ะ
ก่อนจะเจ๊ให้ไส้ปี
<laughs>
ไส้ปีใหญ่ไหม
ให้ไปใหญ่ให้น้องกด
ให้เขานอนก่อนนะบอก
ให้เขานอนกอด
มันก็รู้ว่าเดี๋ยวมันไม่ใช่หนอน
โอเคภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อันนี้เก็บเก็บผักด้วยเดี๋ยวเราเอาผักไปกินวันนี้เลยโอเค
โอเค ได้เลย
มา